เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ เสร็จสิ้นเวลาที่รอคอย เอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยเตรียมเปิดตัวที่ประเทศญี่ปุ่นนะ โดยกันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนิวของเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยย้ายสู่เวทีเจลีกลีกสุขทางญี่ปุ่นในช่วงเลกที่สองนี้ และก็มีการรายงานข่าวนะว่าเอกสารในการดำเนินการในการย้ายทีมของเอกนิษฐ์ปัญญาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงวีซ่า Work Permit การทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน โดยตอนนี้เหลือเพียงแค่อย่างเดียวก็คือเอกนิษฐ์ปัญญาเดินทางสู่เมืองไซตามะประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น โดยคาดการณ์กันว่าสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดตัวที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ โดยหลังจากนี้ไปเอกนิษฐ์เนี่ยจะเดินทางไปถึงญี่ปุ่น อุระวะเรดไดมอนด์จะส่งตัวผู้เล่นเอเชียหนึ่งคนย้ายมาร่วมทีมเมืองทองในครั้งนี้กันอีกด้วยอ่านะผมเป็นดีลแรกสลับตัวกันนะฮะ ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เชื่อบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาทำให้ได้นะ เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันอีกครับ ก่อนจะบวกกับทางชนาธิป บาเยิร์นมิวนิกถล่มคู่แข่งยับเยินไปถึง ยี่สิบเจ็ดต่อศูนย์โดยกันนี้สโมสรบาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ประเดิมอุ่นเครื่องนัดแรกกระหน่ำยิงทีมคู่แข่ง เอฟ ซี บร็อกชันอีเกิลไปถึง ยี่สิบเจ็ดต่อศูนย์ ทำลายสถิติตัวเองที่เคยทำเอาไว้เมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ ยี่สิบสามต่อศูนย์ โดยเกมนี้บาเยิร์นมิวนิกได้ประตูจากทางจามาโมเซรา ไมสติส เตล และก็มาเชลซาบิเซอร์ ผลัดกันยิงคนละ ห้า ประตูในครั้งนี้ หลังจากนี้ไปบาเยิร์นมิวนิกมีคิวยกพลบุกไปเยือนประเทศญี่ปุ่น พบกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ต่อด้วยพบกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่อดีตทีมแชมป์เก่าชนาธิปสงกรสินในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมกันต่อไปนะนะผมบาเยิร์นมิวนิกนะฮะอะไรจะโหดขนาดนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันครับสามทีมยักษ์ใหญ่ลงขันสนับสนุน สิบสาม ทีมไทยลีกได้ช่องถ่ายทอดสดแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยการนี้ครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทย สามทีมใหญ่มีมติลงขันช่วย สิบสาม ทีมไทยลีกที่ประชุมไทยลีกที่โรงแรมโปรแมนซึ่งมีการใช้เวลาเพียงคุยกัน ยาวนานหลายชั่วโมงในวันนี้ และก็ได้รับการเปิดเผยจากเพจบีบางปะกงได้ข้อสรุปสุดท้ายมาแล้ว โดย สาม ทีมยักษ์ใหญ่นำทัพมาโดยบุรีรัมย์ บีจีปทุม และก็การท่าเรือ เอฟซี มีมติจะช่วยกันลงขันในการจ่ายเงินสนับสนุนให้อีก สิบสาม ทีมที่เหลือในศึกไทยลีกเป็นต้นทุนตั้งต้นทีมละ สาม ล้านบาท ซึ่งจะทยอยจ่ายเป็นรายเดือน เดือนละ หนึ่ง ล้านบาทไปจนครบ สาม เดือน โดยทั้ง สาม สโมสรใหญ่จะไม่รับเงินจำนวนนี้ แต่จะควักทุนตัวเองเนี่ยมาช่วยทีมอื่นๆเขา ขณะเดียวกันแพลตฟอร์มในการถ่ายทอดสดจะใช้ช่องทางของทาง เอ ไอ เอส Play เป็นหลักในครั้งนี้นะ แต่ทาง เอ เอส พี ก็ไม่ได้เป็นผู้ซื้อลิขสิทธิ์เหมือนปีที่ผ่านมา เป็นแค่เพียงช่องทางในการถ่ายทอดสดเท่านั้น ซึ่งมีการตกลงเบื้องต้นว่าจะคิดค่าดำเนินการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าสมาชิกทั้งหมดที่ทุกทีมหามาได้ในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้นี่อาจจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปซะก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วต้องรอดูกันต่อไปในแผนระยะยาวว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เหตุไฉนแข้งใหม่เมืองทองห้ารายยังคงไร้ชื่อดาวยิงหน้าใหม่ในครั้งนี้นะ โดยกันนี้หลังจากที่มีการประกาศนะฮะเปิดตัวนักเตะในตลาดซื้อขายของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม กิเลนผยองเมืองทองจัดการคว้าสี่แข้งไทยกับอีกหนึ่งแข้งต่างชาติเข้ามาร่วมทัพนำทัพมาโดยธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาฟร มิดฟิลด์เบอร์สิบ ทิสตองโด แบ็คขวาเบอร์สิบเก้า ชองโคร บีรง เซนเตอร์แบ็คเบอร์ห้า ณัฐวรรณ โทบ้านชง แบ็คซ้ายเบอร์ยี่สิบห้า และก็สวิตไปพรหมราช แบ็คซ้ายเบอร์สองในครั้งนี้ และจะเห็นได้เลยว่าหลักๆแล้วการเสริมทัพในครั้งนี้เป็นการเสริมแกร่งในแผงแบ็คโฟร์มากถึงสี่ราย โดยมีเพียงแค่เจ้ากันมิดฟิลด์ที่สามารถเชื่อมโยงกับแนวรุกรวมไปถึงศูนย์หน้าของทีมได้ แต่อย่างที่ทราบกันนะว่ายังไม่มีกำหนดการที่แน่ชัดถึงการกลับมาลงสนามของอดีตแข้งเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้เมื่อเป็นเช่นนั้น ณ ปัจจุบันในการเสริมทีมที่มีการเปิดตัวไปแล้วถึงห้าราย นักเตะที่พร้อมจะช่วยทีมในช่วงซีซั่นใหม่ ล้วนแล้วแต่เป็นแนวรับทั้งสิ้น กับแข้งขาออกนะฮะที่มากกว่าแข้งขาเข้าซะอีก ลูคัส โฮชา เฮนรี่ อาดิเย่ ซาดอร์ มิซาเยฟ สุพร ปินากาดาโพ บุญทวีเทพวงศ์ ปฏิวัติคำไหม และก็เยสเปอร์นิโฮม เพราะเหตุใดเมืองทองถึงยังคงไว้วางใจตำแหน่งแดนหน้า แม้จะยังคงยังยืนยันจากทางบิ๊กเป้ รณฤทธิ์ ซึ่งวาจา ผู้ในการสโมสร ถึงการปล่อยตัวแข้งต่างชาติยกชุด ไม่ว่าจะเป็นเฮนรี่ เอเนเย่ กองหน้า เอริก โจฮาน่า โอมันดี้ ตัวรุก และก็ซาดอร์ มิซาเยฟ ตัวรุกอีกหนึ่งคน โดยหนึ่งเดียวที่ยังไปได้ไปต่อกับทีมนั่นก็คือเดอะแบกคนใหม่แต่หน้าเก่าอย่างทางวิลเลียมพอฟที่กลับมาซบทีมอีกครั้งในเลกที่สองของฤดูกาลที่แล้ว ก่อนจะสร้างสรรค์ผลงานกระทุ้งแซงหน้าขึ้นไปเป็นดาวซันโวของทีมแบบเหลือจะเชื่อนะฮะด้วยการลงเล่นทั้งหมด สิบหก นัด ยิงไปทั้งหมด สิบห้า ประตูกับอีกสี่แอสซิสต์นี่จะเป็นคำตอบว่ากองหน้าตัวความหวังอันดับที่หนึ่งยังคงเป็นมือสังหารเลือดแซมบ้าที่ไว้ใจได้เสมอเพราะเมื่อไปกลางตัวเลขอยู่แล้ว การเข้ามาของพ็อปเพียงแค่ประเดียว ก็สร้างความแตกต่างแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ โดยเลขที่หนึ่งไม่มีวิลเลียนพร็อพเมืองทองลงเล่น สิบห้า นัด ยิงทั้งหมด ยี่สิบสาม ประตู เสีย ยี่สิบสอง ประตู ประตูได้เสียบวกหนึ่ง เก็บได้ สิบหก คะแนน รั้งอันดับ สิบ ของตารางคะแนน เลขที่สอง มีวิลเลียนพร็อพเมืองทองลงเล่น สิบห้า นัด ยิงไปถึง สามสิบสาม ประตู เสีย สิบห้า ประตู ประตูได้เสียบวก สิบแปด เก็บได้ถึง สามสิบสี่ แต้ม จบอันดับที่สี่ นี่คือตัวเลขของความแตกต่างอาจจะไม่ใช่แค่พ็อปเพียงแค่คนเดียว ที่ทำให้เปลี่ยนจากทีมลุ้นหนีตกชั้นในเลกแรก เป็นทีมที่ทำคะแนนเป็นอันดับที่สอง ในเลกที่สอง ตามหลังจากฝูงบุรีรัมย์เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าพ็อปเนี่ยก็มีส่วนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเกมรุกเพราะเมื่อจบฤดูกาลเมืองทองก็กลายเป็นทีมที่ทำประตูได้เป็นอันดับที่สองของลีก เป็นรองเป็นแค่บุรีรัมย์เจ้าของทีมสามแชมป์ชนิดที่ไม่มีใครคิดว่าจะกลับมาทำผลงานได้ดีช่วงท้ายของฤดูกาล เมื่อทางวิลเลียมพ็อปยังคงอยู่ในทีมบวกกับแข้งไทยที่ฝากความหวังเอาไว้ได้มากขึ้นอย่างทางปรเมศอาจวิไล หก ประตู นอกจากนี้หากเอกนิษฐ์ปัญญายังไม่ย้ายไปเจลีกตามข่าวลือก็ยังเป็นตัวทีเด็ดได้เช่นเดียวกัน และอย่าลืมนะว่าโควต้าต่างชาติของเมืองทองยังเหลือเฟือที่จะเสริมเข้ามาเพิ่มทั้งในทวีปและก็นอกทวีป ต้องไปลุ้นกันว่ามาริโอยูรอฟสกี้จะเลือกใช้ตำแหน่งแนวรุกหรือศูนย์หน้าตัวเป้าหรือไม่ เพราะการติดอาวุธที่หลากหลายย่อมดีกว่ามีอาวุธให้ใช้เพียงแค่หยิบมือเดียวอย่างแน่นอนในขณะนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร การวางแผนมานี้ดีแล้วใช่ไหม งานนี้ยังไม่มีใครรู้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันนี่ครับ เอาได้ยังไงโค้ชปาร์คเปิดใจถึงจุดเริ่มต้นของวอลเลย์บอลชายไทย เผยสาเหตุทำไมถึงยิ้มไม่ได้ โดยงานนี้ควันหลงหลังการคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์ของวอลเลย์บอลชายไทย ภายใต้การนำทัพของโค้ชปาร์ค ปาร์คกีวอน หัวหน้าโค้ชชาวเกาหลีใต้ ที่อาจเอาชนะทีมชาติบาห์เรนไป สาม เซตรวด ผงาดแชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม โดยโค้ชปาร์คเปิดใจถึงความสำเร็จในครั้งนี้ของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย บอกว่านั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดี นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของวอลเลย์บอลชายไทยเท่านั้น เราเพิ่งเริ่มต้นจริงๆ หลังจากนี้เข้าใจเลยนะว่ามันเหนื่อยในทุกๆนาทีที่ทำมันจะอย่างดีที่สุดแล้ว ส่วนเกมนัดชิงย้ำเตือนนักกีฬาให้เล่นให้สนุกเท่านั้น ผมเพิ่งจะทำทีมได้เพียงแค่สามเดือน รู้ว่าเป็นระยะเวลาไม่นานในการทำทีมชาติ เขาเองก็ทำอย่างเต็มที่แล้ว นักกีฬาทุกคนรับฟังเขา มีจิตใจพร้อมจะปรับเปลี่ยน ปรับตัวเข้าหากัน ผลลัพธ์ออกมาได้ในทางที่ดี หลังจากนี้ไปไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ มันค่อนข้างยาก แต่ก็จะทำเต็มที่นะครับ อย่างไรก็ตามได้มีการถามไปยังโค้ชปาร์คคนนี้ว่าทำไมไม่ค่อยยิ้มทางโค้ชปาร์คก็บอกว่าก็อยากจะยิ้มในช่วงการแข่งขัน แต่ว่ายิ้มไม่ได้จริงๆ สำหรับทางวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย คว้าแชมป์รายการ เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ได้เป็นสมัยแรก พร้อมกับคว้าสิทธิ์เป็นตัวแทนทวีปเอเชีย เป็นหนึ่งใน แปด ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน เอฟ ไอ วี บี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ กรกฎาคม ณ กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ เพื่อชิงตั๋วไปแข่งขันเวทีโลก วอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงนี่เองนะครับ อ่านะผมเป็นว่างานนี้ถือว่ามีเป้าหมายชัดเจน และเขาก็บอกแล้วว่าสาเหตุทำไมที่เขาถึงไม่ยิ้ม อย่างกับปักคังซอของทาง ฟุตบอลเวียดนามเลยนะครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ